วัดคลองใหญ่ อนุบาลวัดคลองใหญ่
ความเป็นไทย เราจงร่วมใจ ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพ ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกส่วน ด้วยใจร่วมไทยรักสมัคคีไทยรักสงบ แต่เราไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ พระประเทศไทยตัวไม่ใช่ชโย
นักเรียนทุกคนเตรียมตัวสวดมนต์
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อะภิวา ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานธงชาติไทยผืนแรกก็คือธงไตรรงค์เนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลูกๆนะครับได้ภาคภูมิใจในความเป็นเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นั่นหมายความว่าผืนแผ่นดินผืนนี้ที่ลูกเนี่ยได้ยืนอาศัยอยู่เนี่ย มีคนเสียชีวิต เสียเลือด เสียเนื้อ เพื่อที่จะรักษาผืนแผ่นดินไว้ให้พวกเราได้อยู่อาศัยได้อย่างอบอุ่นและก็มีความสุข
ต้องเชิดชูอยู่เสมอนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับในนามของสำนักงานวัฒนธรรมนะครับ วันนี้ในนามของจังหวัดนะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร
ตรง กลับหลัง หัน
ด้านหลังเนี่ยพอมีที่ให้คณะครูได้ยืนนะครับ เพราะว่าครูครูจะยืนแถวหลังเลยหรือว่าจะยืนแถวหน้า เป็น เสมือนหนึ่งเลือด ที่ความในความรักชาติเลือดรักชาติเสียสละของบรรพบุรุษไทยนะครับ ก็ขอให้ลูกจดจำไว้ว่าวันนี้เมื่อ หนึ่งร้อยสาม ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานธงไตรรงค์ให้กับคนไทย นี่คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย สัญลักษณ์ ของภูมิใจในชาติของตน เพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยเราจะต้องภาคภูมิใจในความเป็นเอกราชและก็ชาติของคนไทยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก อ้าวพร้อมนะครับ อ้าวต่อไป ลูกชูธงชาติขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม